ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ 10 เหตุผลที่ทำไมต้องมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นบทความที่หนุ่ยได้ไปอ่านมาจาก Sunaku Local ที่รู้สึกว่าน่าจะมีความน่าสนใจนะครับหลายๆคนกำลังมีการดูหลายๆประเทศอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียซึ่งญี่ปุ่นก็อยู่เป็นหนึ่งใน choice ของในใจของหลายๆคนใช่ไหมครับก็คงอาจจะต้องมาดูพิจารณาถึงเหตุผลต่างๆกันนะครับว่าเราอยากจะเลือกประเทศไหนเพราะอะไรอย่างไรนะครับวันนี้หนุ่ยก็จะมาบอกเล่านะครับจากบทความอันนี้แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวของหนุ่ยให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่าท่านจะได้รับการศึกษาในระดับชั้นนำของโลกนะครับซึ่งแน่นอนว่าญี่ปุ่นเป็นที่ยอมรับทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการผลิตบุคลากรออกไปอย่างมีคุณภาพยกตัวอย่างเช่นบุคลากรที่ได้รับรางวัลโนเบลในกลุ่มประเทศที่ไม่ใช่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่ากลุ่มประเทศยุโรปนะครับถึง 22 คนแล้วก็มี 17 คนที่ได้รับรางวัลจากสาขาฟิสิกส์เคมีแล้วก็การแพทย์นะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ไม่เพียงแต่มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับก็ยังมีโรงเรียนมีวิทยาลัยสายอาชีพต่างๆนะครับหลายแห่งซึ่งเป็นตัวเลือกที่ให้สามารถที่จะเข้าไปศึกษาวิชาแล้วก็สาขาที่สนใจได้อย่างกว้างขวางแล้วก็มากมายนะครับแน่นอนสำหรับคนที่ อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนั้นการเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นก็จะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ อันที่2นะครับค่าใช้จ่ายในการศึกษาต่อที่ถือว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับถ้าหากว่าสำหรับนักศึกษาในกลุ่มประเทศเอเชียแล้วเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายการศึกษาต่อต่างประเทศในโซนยุโรปกับสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่านะครับโดยที่หนุ่ยก็เคยนำเสนอในเรื่องของค่าเทอมในแต่ละที่นะครับอาจจะไปย้อนดูได้หนุ่ยก็คิดว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับการเรียนอินเตอร์ในประเทศไทยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับการไปอยู่ที่โซนอเมริกาอะไรงี้ค่าเทอมอาจจะถูกกว่านะครับหนุ่ยคิดว่า ซึ่งแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะครับก็จะไม่รุนแรงมากรวมถึงกับการทำงานพิเศษอะไรต่างๆด้วยนะครับยิ่งถ้าหากว่าเราได้ทุนเนี่ยเราสามารถที่จะจัดสรรในส่วนต่างๆเหล่านี้ได้การทำงานพิเศษก็สามารถที่จะทำได้แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่รับได้นะครับสำหรับทางด้านกฎหมายด้วยแล้วก็ไม่ให้กระทบกับผลการเรียนอะไรต่างๆนะครับอันที่3นะครับสามารถมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นได้นะครับเขาบอกว่านักศึกษาชาวญี่ปุ่นในมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นมิตรกับนักศึกษาต่างชาตินะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองก็อยากให้นักศึกษาต่างชาติชินกับ ชีวิตนักศึกษาได้โดยเร็วจึงมีการจัดทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาชาติอื่นๆกับนักศึกษาญี่ปุ่นอย่างมากมายอยู่ประจำอย่างเสมอนะครับก็มีหลายมหาวิทยาลัยอย่างโตเกียวเทคเองนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆถึงแม้ว่าหนุ่ยจะไม่ได้ค่อยเข้าไปร่วมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนในแลบอะไรอย่างนี้ก็อันนั้นก็ happy ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับการเปิดรับนะครับจากเพื่อนญี่ปุ่นอยู่พอสมควรนะครับอันที่4นะครับรับประสบการณ์วัฒนธรรม circle ของญี่ปุ่นได้นะครับซึ่ง มหาวิทยาลัยญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Circle ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาที่มีความสนใจในอย่างเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับชมรมโดยทั่วไปแล้ว Circle ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์การสื่อสารระหว่างนักศึกษาด้วยกันนะครับ ก็จะแยกเป็นด้านกีฬา เช่น เทนนิส ฟุตบอล คาราเต้ ด้านวัฒนธรรมก็เช่นการดนตรี การถ่ายภาพภาษาอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่ง อย่าง แล้วก็มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมี circle แบบระหว่างมหาวิทยาลัยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะให้นักศึกษามหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับ มันก็มีหลายแบบมากเลยนะครับ อย่าง ในส่วนของการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นในหมวด คนเขาเรียกว่าอะไรหมวดสาขาวิชาที่เขาจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นให้เนี่ยเขาก็มีการประชาสัมพันธ์มาให้อยู่เสมอนะครับ ว่าให้เราไปพูดคุยเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้กับคนเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ บ้านเมืองของเราก็ได้ หรือว่า จะไปมีถ่ายภาพนะครับ เป็นการประกวดถ่ายภาพอะไรเงี้ย มันก็มีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ให้ทำมามากมายอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนในการที่จะเลือกเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นนะครับ ข้อที่5นะครับ โรงอาหาร ที่มีอาหารหลากหลาย แล้วก็ นอกจากราคาถูกแล้วเนี่ยก็ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการต่างๆนะครับ แน่นอนว่าแบบราคาอาหารใน canteen ใน cafeteria ของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะแบบเป็นราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็มีอาหารให้เลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทอดของผัดของต้มของพวกแกงกะหรี่อะไรพวกนี้ก็จะมีทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็แต่ละท่านก็อาจจะต้องไปลองชิมสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าติดใจก็ลองกินต่อไปเรื่อยๆ เป็นชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะประหยัดเงินได้พอสมควร แล้วก็ได้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนนั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 เครือข่ายของนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนั้นก็มีความแน่นแฟ้นนะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกันหลังจากที่ทำงานไปแล้วนะครับ ก็หลายๆ ครั้งเราก็จะได้เห็นศิษย์เก่านะครับ กลับมาเยี่ยมชมแลบแล้วก็ให้เหมือนมีความร่วมมือกันระหว่างอาจจะเป็นทางด้านโรงงานนะครับ การถ่ายทอดความรู้ไปสู่ที่องค์กรต่างๆ รวมไปถึงการเขาเรียกว่า ปูแนวทางให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อไปนะครับ หรือว่าการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้วิจัยนะครับสำหรับใครที่สมมติจบไปเป็นด็อกเตอร์ไปเป็นอาจารย์ไปเป็นนักวิจัยในสถานที่ต่างๆ ก็อาจจะได้กลับมานะครับ มีความ ร่วมมือร่วมกันนะครับ ระหว่างทางมหาวิทยาลัยของอาจจะแต่ละเมืองเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นศิษย์เก่าชาวกัมพูชานะครับ ในแลบของหน่วยที่กลับไปแล้วเขาก็ยังจะมีโปรเจกต์ที่จะกลับมา collaborate กับทาง แลบของหน่วยที่โตเกียวเทคในปัจจุบันตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ข้อที่7นะครับ ประเทศญี่ปุ่นมีความปลอดภัยเมืองสะอาดสิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิตที่เพียบพร้อมแน่นอนนะครับ ก็คือความสะอาดนี้เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดดูคลิปวิดีโอ Nui san in Tokyo ที่ขี่จักรยานไปที่ต่างๆเนี่ยจะเห็นน้อยมากที่จะมีแบบจะสังเกตจุดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ที่จะเป็นแบบขยะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือในเมืองโตเกียวเนาะ แต่ว่าในต่างจังหวัดใน พื้นที่โดยบริเวณทั่วไปหรือว่าโดยโตเกียวเองเนี่ยโดยภาพรวมที่เราแบบมองจาก 100% เนี่ยก็แทบจะ 99% เลยนะครับที่แบบว่าสะอาดสวยงามอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เขาก็สามารถที่จะรักษาลักษณะแบบนี้ได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องชื่นชมแล้วก็การมาอยู่ที่นี่ก็จะทำให้ นะก็สบายกายสบายใจนะครับมองออกไปแล้วก็รู้สึกดีนะครับข้อที่8เนี่ยเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ง่ายแล้วก็ได้รับการรักษาในราคาถูกอันนี้เนี่ยหนุ่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า โดยส่วนตัวหนุ่ยเองหนุ่ยก็ไม่เคยที่จะเข้าไปรับบริการในส่วนทางการแพทย์รักษาพยาบาลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ก็รู้นะครับว่าเราทำประกันสุขภาพแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะได้รับการส่วนลดนะครับในการค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็ 70% นะครับเราก็จ่ายเพียงแค่ 30% ในการรักษาแต่ละครั้งนะครับ ก็อันนี้เขาก็เป็นเหมือน ถ้าหากว่าเราอยู่อาศัยเกิน1ปีเราก็ต้องทำประกันในส่วนตรงนี้เขาเป็นเหมือนเป็นกฎหมายที่บังคับอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้เราก็มีความอุ่นใจมากขึ้นแหละนะครับในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หรือว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเราต้องใช้บริการในการทำในการรักษาพยาบาลต่างๆเราก็ยังมีตัวประกันตัวนี้ในการ ช่วยเหลือผ่อนเบาภาระทางด้านการเงินของเราไปได้นะครับข้อที่9นะครับสามารถสนุกไปกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ฤดูกาลทั้ง4ได้นะครับคนที่มาต่อประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเหมือนจะว่าเหมือนได้มาสัมผัสบรรยากาศยิ่งกว่ามาเที่ยวนะครับถ้าหากมาเที่ยวเนี่ยก็คือรอบเดียวแล้วก็ได้สัมผัสฤดูกาลนั้นๆก็อาจจะรู้สึกว่าดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราได้อยู่นานๆเนี่ยเราก็ได้เห็นทุกฤดูทุกแง่มุมทุกความสวยงามฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูซากุระต่างๆใช่ไหมครับที่หนุ่ยเคยถ่ายทำมาให้เพื่อนๆก็อาจจะลองไปย้อนดูกันได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่10สามารถรับประสบการณ์วัฒนธรรมล้ำหน้าในระดับโลกได้นะครับซึ่งก็มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าศิลปะต่างๆนะครับแฟชั่นศิลปะ culture ต่างๆที่ล้ำหน้าไปในระดับโลกนะครับออกไปมองไปดูนี่แบบว่าเห็นการแต่งกายอะไรต่างๆของคนแถวนั้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของธุรกิจ ของโลกนะครับก็วัดมีธรรมชาติต่างๆมีวัดมีศาลเจ้ามีสถานที่ทิวทัศน์ ทางประวัติศาสตร์สถานที่ต้องท่องเที่ยวอย่างโตเกียวสกายทรีโตเกียวทาวเวอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมไปดูถึงความก้าวหน้าหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัฒนธรรมของทางประเทศญี่ปุ่นต่างๆเหล่านี้ได้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต หรือว่าเหตุผลที่เราควรที่จะตัดสินใจที่จะมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ฝากทุกคนไว้พิจารณาในตอนต่อไปด้วยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย